ครับตอนนี้ก็อยู่ในโครงการเอามื้อนะครับร่วมร่วมใจสามัคคีของโรงเรียนฟ้าใสวิทยานะครับ อ่ากิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับปลูกพริกหอมนะครับ หรือว่าพริกจินดานะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปก็เชิญรับชมและรับฟังการปลูกพริกของเรานะครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้โรงเรียนฟ้าใสเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะจัดกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เรียกว่ากิจกรรมเอามื้อนะครับ เก่าเอ่อนักเรียนแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ปลูกพริกปลูกต้นกล้วย แล้วก็ปลูกต้นไม้ อ่าโดยรอบบริเวณโรงเรียนนะครับ กิจกรรมนี้อ่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เสริมสร้างสมรรถภาพในการเกี่ยวกับการเกษตรให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ไม่ใช่เด็กเรียนอย่างเดียวทำนะนี่ครับนี่คุณครู อันนี้คุณครูก็ช่วยกันทำครับ วันนี้กิจกรรมเอามื้อนะครับ ก็จะเป็นครูพงษ์ที่ไปซื้อกับข้าวนะครับ ในกิจกรรมนี้ที่ให้เรากิน แต่วันนี้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะพาไปอ่ารู้จักกับอ่าเจ้าของโครงการนะครับ คุณครูวิรวัฒน์ลงพัก สวัสดีครับ อันนี้ครับครูคุณครูแบงค์เลยกันครับ ขอเรียกสั้นๆว่าคุณครูแบงค์นะครับ กิจกรรมนี้เป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับที่จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้น
ดีครับ เป็นกิจกรรมเอามื้อสามัคคีภายในโรงเรียนครับ เป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ร่วมแรงร่วมใจทั้งนักเรียนทั้งครูครับ ครับ
สนุกมากเลยครับ